สวัสดีครับ ผมนุกนะครับ คมปราดมณีธรรม วันนี้มาพบกันกับเพจ นุกวินเนอร์ครับผมก็อย่างที่หัวข้อที่แจ้งไปว่า ตั้งราคายังไงถึงจะเหมาะสมกับการซื้อขาย ทรัพย์สินของท่านอย่างนี้ครับใช่ซึ่งวันนี้ ผมก็จะออกมาแนะนำเรื่องของการตั้งราคาขายกันที่เป็นทรัพย์สินประเภทบ้านใช่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วครับผมเวลาที่ ผมได้เข้าไปคุยกับลูกค้าที่เขาอยากจะขายบ้านอย่างเงี้ยครับเขาก็มีเรื่องของ เอ๊ะไม่แน่ใจเรื่องของการตั้งราคาขายว่าจะขายยังไงดีถึงจะเหมาะสมจะขายยังไงดีถึงจะตั้งราคาขายยังไงดีถึงจะมีโอกาสที่จะขายได้อย่างเงี้ยครับผมหรือบางท่าน เฮ้ยพี่ตั้งราคาอย่างเงี้ยน้องแต่ว่าขายมาสักพักหนึ่งแล้วมันก็ยังแบบเงียบอยู่หรือว่าเฮ้ยมันก็มี feedback คนเข้ามาดูนะแต่ว่า ก็ดูแล้วก็เงียบไปหายไปอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้เกิดการซื้อขายกันสักทีใช่ซึ่งตรงเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วครับผมจากที่ผมลองเข้าไปคลุกคลีแล้วก็เข้าไปหาข้อมูลดูครับผมก็อาจจะเป็นเรื่องของการตั้งราคาที่มันยังไม่เหมาะสมในการที่จะซื้อขายได้ครับก็เลยอาจจะเป็นผลในการที่ทำให้ยังไม่เกิดการซื้อขายบ้านหลังนี้ให้ครับผม ใช่ซึ่งวันนี้ที่ผม ปกติที่ผมทำเรื่องของการตั้งราคาเข้าไปคุยให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยผมก็จะทำเป็น หาข้อมูลจาก บ้านที่อยู่ในโครงการเดียวกันอย่างเงี้ยครับก็เอามาหลายๆหลังเลยปกติก็จะทำเป็น 5-10 หลังขึ้นไปอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็เอามากรอกรายละเอียดเป็นแบบประมาณนี้เลยครับผมใช่ที่ผมทำอันนี้จะเป็นยกตัวอย่างขึ้นมาเนาะให้เพื่อที่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นในมุมกว้างๆขึ้นใช่แล้วก็ไปหาข้อมูลเนี่ยครับก็คือหาจากเว็บไซต์ดูแล้วก็เอาจากตัว บ้านที่ประกาศขายนะปัจจุบันอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาเป็นบ้านที่มีพื้นที่ใกล้เคียงกันพื้นที่ใช้สอยพอๆกันแล้วก็สเปคบ้านฟังก์ชัน ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยครับผมก็มาทำเป็นรายละเอียดแล้วก็ ลำดับให้เห็นภาพในเรื่องของราคาดูแบบนี้ใช่ซึ่งที่ผมทำเนี่ยครับก็ช่องแรกเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของพื้นที่บ้านอย่างเงี้ยครับของผมก็จะใส่เป็น60ตารางวาช่องที่2ก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอยใช่ช่องที่3ก็จะเป็นฟังก์ชันของบ้านอย่างเช่น2ชั้น3ห้องนอน2ห้องน้ำอย่างเงี้ยครับช่องที่4ก็จะเป็นเรื่องของราคารวมครับช่องที่5นี่ก็จะเป็นเรื่องของราคาเฉลี่ยต่อตารางวาครับผม ใช่พอเราได้ข้อมูลทำข้อมูลเป็นรายละเอียดในมุมกว้างๆอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วเราก็ ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผมทำเนี่ยครับก็จะเป็นราคาเฉลี่ยต่อตารางวาอย่างเงี้ยตรงเนี้ยครับมาทำเป็นกราฟแบบนี้ดูอีกทีนึงใช่ครับผม ใช่ครับ ซึ่งพอทำเป็นกราฟมาดูเนี่ยครับ มันก็จะเห็น เขาเรียกอะไร เห็นเรทราคา หรือว่าเห็นกลุ่มก้อนราคาที่มันชัดเจนมากขึ้นว่า เฮ้ย พื้นที่บ้านของเราเนี่ยครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาตั้งขายกันอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ ใช่ครับ ซึ่งที่ผมทำมาเนี่ยก็จะเอาเป็นราคาเฉลี่ยต่อตารางวาเมื่อกี้ครับ เอามาเปรียบเทียบมาลำดับราคากันดู ใช่ แล้วพอได้ลำดับดูเนี่ยก็จะทำเป็น ราคาในกลุ่ม A ราคาในกลุ่ม B แล้วก็ราคาในกลุ่ม C ครับผม ใช่ ซึ่งราคาในกลุ่ม A เนี่ยมันก็จะเป็นราคาที่ถูกสุดในตลาดอย่างเงี้ยครับ ใช่หรือว่าถูกสุดในพื้นที่นั้นในโครงการนั้น ต่อโครงการหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณ1หลังอย่างเงี้ยครับผมใช่ส่วนราคา B เนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของราคากลาง หรือว่าที่เราเรียกกันว่าราคาตลาดของโครงการนั้นอย่างเงี้ยครับใช่ส่วนราคา C มันก็จะเป็นราคาที่มันจะสูงขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็น over ตลาด ครับผมใช่ซึ่ง วิธีการทำกราฟราคาประเมินราคา A B C อย่างเงี้ยครับมันจะเป็นหนึ่งในวิธีการของแบงค์ที่เขาใช้ในการประเมินเพื่อที่จะปล่อย เขาเรียกอะไรแบงค์ใช้ประเมิน ทรัพย์สินอย่างตัวนี้อย่างเงี้ยครับว่ามันควรจะมีราคาเท่าไหร่อย่างเช่นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเนาะว่า ถ้าสมมุติว่า มีทรัพย์สินบ้านของโครงการเนี้ยจะมาขอปล่อยกู้แล้วจะเอาทรัพย์สินเนี้ยมาเขาเรียกเป็นหลักประกันอย่างเงี้ยครับแบงก์ก็จะไปประเมินดูว่าเฮ้ยในโครงการเนี้ยเขาบ้านที่เป็นสเปคอย่างเงี้ยเขาขายกันอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ ซึ่งถ้าราคาตลาดตรงนี้ครับมันอยู่ที่ประมาณ 4.3 ล้านถึง 4.5 ล้านกลุ่มก้อนตรงเนี้ยแบงก์เขาก็จะอิงจากราคาตลาดตรงนี้ครับแล้วก็จะประเมินราคาทรัพย์สินนั้นให้อยู่ที่ประมาณนี้ครับผมก็คือ 4.3 ล้านไม่เกิน 4.5 ล้านอย่างเงี้ยครับก็เป็นหนึ่งในวิธีที่แบงก์ใช้ประเมิน <laughs> เราไปเรื่องของแบงก์เฉยเลยเดี๋ยวกลับมาดูในเรื่องของการตั้งราคากันต่อใช่ซึ่งการพอเราเห็น ภาพราคาที่เป็นภาพกว้างๆหรือว่าภาพรวมมากขึ้นแล้วเนี่ยครับเราก็จะได้รู้แล้วว่าเฮ้ยว่าถ้าเรากำลังจะขายบ้านอย่างเงี้ยครับเราจะตั้งราคาไหนดีถึงจะเหมาะสมแล้วก็ถึงจะแบบมีโอกาสที่จะขายออกที่จะชนะ คู่แข่งในตลาดของเราตรงนี้ได้อย่างเงี้ยครับผม ใช่อันนี้ก็พอเราได้ตรงนี้เราก็จะเห็นภาพกว้างขึ้นเนาะใช่ครับซึ่งตรงนี้ครับส่วนใหญ่แล้วมันแนวโน้มอะ ที่จะแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับว่าราคา A เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นราคาที่จะขายออกได้ง่ายและก็ไวที่สุดอย่างเงี้ยครับส่วนราคา B ที่เป็นราคาตลาดที่ส่วนใหญ่เขาตั้งขายกันเนี่ยครับก็อาจจะต้องใช้เวลาในการทำการตลาดแล้วก็ active ในเรื่องของการหากลุ่มลูกค้าที่เหมาะสมกับบ้านหลังนี้มาอีกทีหนึ่งครับผมส่วนราคา C เนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาในการรอ <laughs> นิดนึงรอในความหมายนี้ก็หมายถึงว่ารอให้พื้นที่ตรงนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาขึ้นมีการเติบโตขึ้นของอสังหาบริเวณนั้นอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นเรื่องของการคมนาคมเพิ่มขึ้นหรือว่ามีแหล่งธุรกิจอะไรมาเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับราคามันถึงจะดีดขึ้นไป C แล้วมีโอกาสที่จะขายออกได้ ใช่ครับแต่ว่าถ้าในช่วงเวลาเนี้ยที่อยากจะขายในช่วงเวลาไม่เกินปีครับก็ผมก็จะแนะนำว่าให้ตั้งราคา A ไม่เกิน B ถึงจะมีโอกาสขายออกได้ครับผมในช่วงระยะเวลา1ปีตรงนี้ใช่ซึ่งปกติแล้วครับ จากที่ทีม Winner ได้เคยเก็บสถิติแล้วก็ได้ตัวผมเนี่ยได้ลองไปทำไปคุกคีดูเนี่ยแล้วลองวัดสถิติดูอย่างเงี้ยครับผมราคาที่มันจะมีโอกาสขายออกอย่างที่ผมแจ้งคือราคา A เนาะง่ายแล้วก็ไวสุดซึ่งราคา A เนี่ยปกติแล้วก็จะใช้เวลาประมาณ 2-4 เดือนในการทำการตลาดแล้วก็อาจจะเกิดมีการซื้อขายกันได้มากขึ้นได้ยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับ ก็ จากที่ตัวผมเองเนี่ยที่ขายไปไงครับคอนโดที่บางแสนเนี่ยก็เป็นราคา A เนี่ยครับผมก็ไปทำการตลาดให้เขา4เดือนแล้วก็ทำให้เกิดการซื้อขายได้เช่นกันก็เข้าอยู่ในสถิติพอดี <laughs> ใช่ครับผมแล้วก็ราคา B เนี่ยที่เป็นราคาตลาดเนี่ยมันก็อาจจะใช้ระยะเวลาเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็น ช่วงระยะเวลาประมาณ 6-8 เดือน ในการที่จะหาผู้ซื้อเข้ามาซื้อแล้วก็อยู่บ้านตรงนี้ได้ครับผมส่วนราคา C ก็อย่างที่แจ้งไปว่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอนานนิดนึงซึ่งส่วนใหญ่แล้วครับก็จะประมาณ1ปีขึ้นไปหรือว่าก็ดูว่าพื้นที่ตรงนั้นมีอะไรพัฒนาเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาอนาคตอย่างเงี้ยครับผม ใช่ครับซึ่งวันนี้ก็ จะออกมาแชร์ออกมาแนะนำกันในเรื่องของการตั้งราคาเผื่อท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่กำลังจะมีการขายทรัพย์สินของตัวเองครับก็เผื่อจะได้เห็นภาพในการตั้งราคาขายมากขึ้นกว้างขึ้นอย่างเงี้ยครับมันก็จะเขาเรียกอะไรมีโอกาสในการที่จะทำการขายตรงนี้ได้ดียิ่งขึ้นครับผมใช่ซึ่งราคาเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยแหละครับที่จะทำให้เกิดการซื้อขายกันได้ใช่แต่มันก็จะมีปัจจัยอื่นเสริมๆขึ้นมาที่จะทำให้เกิดการขายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพบ้าน ทำเลบริเวณนั้นแล้วก็สภาพแวดล้อมอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นปัจจัยเสริมกันเกื้อหนุนกันที่จะทำให้เกิดการซื้อขายได้ครับผม ใช่ซึ่งวันนี้ก็ออกมาแนะนำกันประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า จะออกมาแนะนำหรือว่าพูดคุยเรื่องอะไรกันต่อก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยเผื่อที่เราจะได้มาพบกันใหม่ในวันข้างหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ